เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ KKP Focus นะคะ เมื่อกี้เราดูภาพเศรษฐกิจไปแล้วนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นภาพรวมตลาดเงินตลาดทุนเนี่ย ถ้าเกิดเรามา apply กันแล้วเนี่ยค่ะ ดรนาครับ คือในไตรมาสที่สองนี้ถ้าเราเจาะเป็นรายตลาดเลยเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นไง เราเอาตลาดหุ้นก่อนดีไหมคะ
อ่า
ครับได้ครับ จริงๆต้องมองว่าไตรมาสสองหรือส่วนที่เหลือของปีนะครับเรายังคิดว่าเนื่องจากความไม่แน่นอนมันมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ่า
อืม
นะครับเรายังเน้นย้ำว่าให้นักลงทุนเนี่ยกระจายความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับอย่าไป
ครับ
ค่ะ
เบสทางใดทางหนึ่งแบบแรงเพราะว่า
อืมเต็มที่อืม
อย่างที่เราวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นปีนะครับเราคิดว่าค่อนข้างชัวร์มาทางนี้นะครับพอผ่านไปเดือนสองเดือนภาพเปลี่ยนแล้ว
ไป ไปอีกทางหนึ่ง
เปลี่ยนอีกแล้วอืม
นะครับแต่ว่าการลงทุนที่ที่กระจายความเสี่ยงเนี่ยมันก็ช่วยลดความผันผวนนะครับอย่างอย่างเช่นสิ่งที่เราเห็นค่อนข้างชัดคือช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วง
ค่ะ
ครับ
ไหนที่ตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยดีเนี่ยบางทีหุ้นตลาดหุ้นต่างประเทศก็ดีขึ้นมาหรือบางช่วง
ค่ะ ก็จะดี
อืม
ตลาดหุ้นต่างประเทศไม่ดีประเทศอื่นบางประเทศก็ก็ดีสวนกันขึ้นมานะครับมันก็ช่วย
ใช่
อืม
ลดความผันผวนระหว่างทางนะครับถ้าเราเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีในในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับการการกระจายความเสี่ยงไปในตลาดเนี่ย
อืม
ก็ช่วยลดลดความผันผวนระหว่างทางแต่ว่าเราก็อาจจะมีวิวของเราในแง่ของการลงทุนในแต่ละตลาด
ครับ อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะปรับน้ำหนักขึ้นหรือลงนะครับตาม
อืม
อืม
ตามตามสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นสหรัฐเราลองคุย
สถานการณ์
อืม
ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยซึ่งซึ่งเราเชื่อว่าเป็นตลาดหุ้นที่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ในแง่ของโมเมนตัมทางเศรษฐกิจแล้วก็โมเมนตัมในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ประโยชน์จากการลดภาษี
อืม อืม
นิติบุคคลอีก
ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นประเด็นพวกนี้ส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าตลาดสหรัฐเนี่ยก็เป็นตลาดที่ที่น่าลงทุนอยู่นะครับแต่ปัญหาเดียวที่เราค่อนข้างกังวลนิดนึงคือว่าตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมาเกือบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมคือแพงมากแล้วอืม
นะครับซึ่งซึ่ง ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับถ้ามอง
อืม
เป็น พี อี ratio เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างค่อนข้างแพงนะ
อืม
ค่ะ
ครับหลายคนบอกโอ้ยไม่ต้องกลัวแพงแล้วแพงได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นเนี่ยมันก็เริ่มมันก็เริ่มแพงมา
<laughs>
อือฮึค่ะ
พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็แนะนำก่อนอันนี้เราก็แนะนำให้ให้
อืม
take take profit บางส่วนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
วันนี้มุมมองเราก็คือว่าก่อนหน้านี้เราเราเราลดน้ำหนักลงมาแต่เรายังให้ overweight อยู่เล็กน้อยนะครับตอนนี้เราปรับลงมาตรงใกล้ๆเคียงกับ
อืม
neutral
ค่ะ
นะครับก็จริงๆอย่างที่เรียนคือเราเราคิดว่าควรจะมีอยู่นะครับเพื่อการ
อืม
อือฮึ
ลงทุนในระยะยาวแต่ว่าเคสของการ overweight เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะปรับลดลงมา
ค่ะ
อืมอื
แล้วเพราะราคามันขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่สำคัญและยังต้องติดตามอยู่ก็คือว่านโยบายเรื่องของภาษีเป็นไง
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่างกันไป
ค่ะ
ครับ
นะครับในเรื่องของแล้วถ้าสนใจลงทุนหุ้นสหรัฐลงยังไงดีนะครับเราก็ยังเชื่อว่าควรจะกระจายความเสี่ยงอีกเหมือนกันนอกจาก
อืม
ค่ะ
กระจายในแง่ของตลาดแล้วกระจายเรื่องของทางเลือกในการลงทุนด้วยเราคิดว่า
ค่ะ
อืม
ควรจะมีทั้งกองกองทุนที่เป็น passive fund
อืม
อืม
นะครับเรียกว่า track ไปเลยตลาดลงทุนทิ้งห้าร้อยตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าใครไม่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 ได้ตามดูวิวว่า
อืม เอส แอนด์พีอืม
sector ไหนดีเนี่ยว่าลงทุนแบบนี้ในในระดับหนึ่งมันก็ช่วยลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็อีกกองหนึ่งก็อาจจะเป็นกองที่เป็นกอง
ค่ะ
active
อืม
นะครับที่มีผู้จัดการกองทุนดูด้วยนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ก็ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงกันไป
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นตลาดหุ้นสหรัฐแล้วตลาดไทยล่ะคะมองยังไงคะ
ครับ
ตลาดไทยตลาดไทยวันนี้เรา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 ก็ยังมองว่าหนึ่งคือเรื่องของประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
เราต้องยังไงบ้าง
อืม
ถึงแม้ว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยกำไรมันเริ่มบวกขึ้นมานะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยังคงต้องติดตามผลดำเนินการใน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 ไตรมาสที่หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าดู ถึงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีการปรับลดประมาณการลงมานะครับ
ใช่
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยคิดว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถูกมากนะ
ตอนนี้ไม่ถูกแล้วอืม
ถ้าดู พีอี ratio ดูอะไรเนี่ยก็ประมาณสักสิบสี่
อืม
เท่ากว่าๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดดูในในเรื่องของเมื่อเปรียบเทียบ
อืม
ตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคเนี่ยเราก็
ค่ะ
valuation เราก็อยู่ที่พรีเมียมกับเขาคือเราแพงกว่า
อื
อืม
ตลาดอื่นๆเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ม
ค่ะ
นะครับซึ่งก็บางคนบอกว่าโอ้เพราะว่าจีนมันถูกนะครับทำให้ตลาด
เออ
อืม
หุ้นไทยอาจจะดูแพงแต่จริงๆถ้าเปรียบเทียบกับแม้กระทั่งค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยในอดีตเนี่ยเราก็อยู่ในภาวะที่เกินเกินค่าเฉลี่ยมานิดนึง
อื
นะงั้นเราก็ยังมองว่าโดยตัวตลาดเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างตึงๆ
ม ครับ
ค่ะ
นะครับเรามอง
อืม
target สิ้นปีเนี่ยอยู่สักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะครับหรือ
อืม
อืม
แถวกลางๆก็ก็ upside จากตรงนี้ก็อาจจะมีมีไม่ได้
ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากอืม
เยอะมากนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าถึงแม้ว่าตัวตลาดเนี่ยนะครับอาจจะ upside มีไม่เยอะแต่มันก็อาจจะมีโอกาสในแต่ละ
อืม
อืม
sector หรือแต่ละตัวที่ที่อาจจะทำทำได้ดีกว่าตลาดเหมือนกัน
อื ม
ค่ะอย่างนี้มีตลาดไหนคะคือสหรัฐเองก็ค่อยๆทยอยขายทำกำไรไปตลาดหุ้นไทยก็ดูเหมือนแบบเออมันก็ค่อนข้างที่จะแพงแล้วแล้วเงินถ้าเกิดจะลงในตลาดหุ้นเนี่ยเราควรจะไปที่ไหนคะในช่วงไตรมาสสอง
อืม อืม อืม
ครับเราก็มองว่าจริงๆก็อย่างที่เรียนคือกระจายนะครับแล้วเราก็มองว่าตลาดที่อาจจะน่าสนใจขึ้นใน
ค่ะ
ยุโรป
ภาวะอย่างเงี้ยก็คือ emerging markets
อ๋อ emerging
อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิด Trump Trump trade มัน
market ครับ อืม
continue ที่จะ fade ลงมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะเงินก็อาจจะกลับเข้ามาใน emerging markets ได้
อื
อ
ม
เหมือนกัน อันที่สอง
ืม
ยุโรปก็อาจจะน่าสนใจขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่า ราคาอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ที่แพงเมื่อเทียบกับ
อืม
อืม
สหรัฐ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ อาจจะใช้คำว่า laggard นะคือคือขึ้นขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขึ้นไม่เท่าเขานะครับตัวที่เรากังวลนิดนึงก็คือตลาดหุ้นเอเชียโดยเฉพาะยิ่งตลาดหุ้นใกล้ๆจีน
อืม
exposure ที่เกี่ยวข้องกับจีนเราอาจจะระมัดระวังนิดนึงคือ
<laughs>
ค่ะ
อืม
คือช่วงที่ผ่านมาทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเราก็กลัวเรื่องของปัญหาเสถียรภาพทางการเงินของของ
อืม
อืม
จีนนะครับ
ค่ะ
อื
ที่หลายๆคนกังวลว่า
ม
ปัญหาหนี้สินในประเทศของจีนนะครับถ้าเกิดแตกขึ้นมาเนี่ยจะมีผล
อืม
ค่ะ
อย่างไรต่อบริษัทในจีนแล้วก็ที่อื่นๆแล้วก็ตัวตัวเศรษฐกิจโดยรวม
อืม อืม อืม
แต่เราไม่ได้มองว่าจีนจะเข้าสู่ hard landing หรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเป็นความกังวลเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องของปัญหาหนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถ้า
อื ม
สหรัฐขึ้นดอกเบี้ยได้จริงเนี่ยนะครับจีนก็ต้อง
ครับ
อื
manage หนักหนึ่งหน่อยหนักนิดนึงในเรื่อง
ม
อืม
ของเงินเงินทุนไหลเข้าไหลออก
อืม
ค่ะ
คราวนี้ภาพเรื่องของตลาดหุ้นไปแล้ว ตลาดพันธบัตร เอ่อ ดร.ณมองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเรามองว่าถ้าแนวโน้มเนี่ยเราเชื่อว่า
อืม
ช่วงของอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยนะครับเราน่าจะอยู่ใกล้ๆ
อืม
bottom หรือได้ผ่าน bottom ไปแล้ว
อืมอืม
นะฮะคือเลยคิดมองว่าโดยระยะยาวเนี่ย
ยังไงก็เป็นขาขึ้น
ใช่ครับดังนั้นเราก็ยังมองว่าถ้าลงทุนในพวกพันธบัตรเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดมองโดยรวมเนี่ยนะครับก็ไม่อยากให้ล็อกยาวมาก
อ
อืม
อยู่กลางๆ สามถึงห้าปีเนี่ยอาจจะโอ
ื ม
ค่ะ
เค
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปรอล็อกยาวในในในถ้าดอกเบี้ยขึ้นไปแล้ว
อืมอืม
นะครับประเด็นที่สองคือต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของเครดิตพอสมควร
อืม
อืมอืม
นะครับเพราะว่าเราก็ได้เริ่มได้ยินข่าวเรื่องการผิดนัดชำระหนี้อะไรต่างๆนานานะครับงั้น
อืม พวกคุมกู้น่ากลัว
ก็อยาก ใช่ครับก็อยากเน้นย้ำว่าใครที่ซื้อ Product ที่เกี่ยวกับหนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจจริงๆนะแล้วเราต้องรู้จริงๆว่า
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราซื้อไปเนี่ยซื้ออะไร
อืม
นะครับแล้วถ้ามีตัวที่ไม่ได้มี
อืม
credit rating นะครับหรือไม่ได้มีการวิเคราะห์เรื่องของเครดิตเนี่ยนะครับก็ต้อง
อืม อืม
ค่ะ
ระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ถ้าเราอ่านดูแล้วเราเข้า
อืม
อืม
ใจความเสี่ยงทั้งหมดแล้วเข้าใจว่าเราซื้ออะไรก็ก็ไม่เป็นไร
อื
ค่ะอย่างพวกกอง REIT หรือว่ากอง
ม
Infrastructure Fund อะไรพวกนี้ยังคงน่าสนใจไหมคะ
คือต้องบอกว่าเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับ
อืม
ตราสารอื่นๆนะครับแต่ความเสี่ยงก็คือว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับ
อืม
อืม
ขึ้นพวกนี้ก็จะอาจจะถูกกดดันเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของผลกำไรได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืมอืม
การลงทุนเนี่ยควรจะต้องแน่ใจว่าเรา comfortable กับ yield หรือผลตอบแทนที่ได้นะ
อืมอืม
อืม
ครับอาจจะไปหวังว่าจะได้ capital gain หรือกำไรจากการลงทุนจากราคาที่มันปรับเพิ่ม
อืม ขายอย่างเดียวอืม
อืม
ขึ้นมาเนี่ยแบบในสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างยากแล้วนะอาจจะต้อง
เหมือนเดิมอ่า ค่ะ
อืม
อยู่กับตัวตัว yield จริงๆ
อืมและสุดท้ายเรื่องของ commodity หรือโภคภัณฑ์จะเป็นยังไงบ้างเรื่องทองเรื่องรวมไปถึงโภคภัณฑ์อื่นๆด้วยครับ
ครับโภคภัณฑ์อื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันเป็นสำคัญเหมือนกัน
อืม อืม
นะฮะถ้าช่วงไหนที่ราคาน้ำมันเด้งขึ้นเนี่ย commodity อื่นๆมันก็คงพากันไปขึ้นไปได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
หลายๆอย่างมันผูกกันไว้นะครับถ้าถามเนี่ยในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยเราเชื่อว่าอยู่ใน
อืม
range นะครับน่าจะอยู่แถวตั้งแต่สี่สิบจนถึง
แถวนี้แล้วล่ะอืมอืมอืม
ห้าสิบกลางๆนะครับคือเนื่องจากว่าหลายๆหลายๆเรื่องเนี่ยมันมันวิเคราะห์ลำบากเพราะสุดท้ายแล้วมันกลับไปหาว่าตกลง
อืม อืม
โอเปก จะตัดไม่ตัดเนี่ยซึ่ง
เออใช่
อืม
ซึ่งมันเป็น political decision
คน
ค่ะ
เป็นการตัดสินใจทางการเมืองมากกว่านะครับแต่สิ่งที่เรารู้คือว่าถ้าราคามันต่ำลงไปถึงระดับหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้เรามองว่าแถวๆสี่สิบ
การเมืองมากอืมอืมอืม อืม อืม
ต้นๆเนี่ยนะครับจะเป็นระดับที่ โอเปก เองก็อยู่ลำบาก
อืม
ใช่ไหมครับงั้นกำลังการผลิต shale oil shale gas ในอเมริกาก็อาจจะมีการลดกำลังการผลิต
อืม อ่าใช่
งั้นราคาก็จะสูงขึ้นมาแต่พอราคามันเกินสักห้าสิบกว่าแล้วหกสิบ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว ยู เอส shale oil shale gas มาอีกแล้ว
อืม จะกลับมาอีกแล้วอืม
นะครับงั้นมันก็มันก็คงจะอยู่ในใน range ที่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าอยู่ตรงไหน
วิ่งแถวเนี้ยแหละเลชบาวอืม
direction เป็นอย่างไรเนี่ยผมว่ามันมันมันมีประเด็นเรื่องของการเมืองประเด็นเรื่องของมีคนมา manipulate ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ส่วนอีก commodity อย่างหนึ่งก็คือทองคำนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นปีทองคำ
อืม
อืม
ปรับตัวมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อยาก
ใช่ค่ะ
อืม
ให้มองทองคำเนี่ยเป็นเป็น currency currency หนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ประกันความเสี่ยงนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถามว่าตัวทองคำเองเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าสุดท้ายเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยระยะยาวจะปรับขึ้นเนี่ยทองคำไม่ค่อยไม่ค่อยดีต่อทองคำมากนัก
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้ามันเจอสถานการณ์เช่น Trump trade หายไปอะไรเงี้ยเงินกลับเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
ทองคำก็ดีขึ้นนะครับงั้น
อืม
อืม
อยากให้มองว่าถ้าเอาเป็นว่าถ้าทองคำปรับลดลงมาก็อาจจะซื้อทยอยซื้อสะสมไว้ได้นะครับแต่ว่าอย่ามีเยอะอย่าไป
อื ม
ค่ะ
เก็งกำไรมากนักในภาวะเช่นนี้เพราะว่ามันจะ อาจจะอาจจะมีประเด็นที่ที่กดดันได้อยู่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือปัจจัยนะคะที่จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในไตรมาสที่สองและจนไปถึงสิ้นปีเลยนะคะเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันเนื่องจากว่าปัจจัยต่างๆนั้นมีแต่ความผันผวนทั้งนั้นที่สำคัญที่สุดที่ดร.ณเน้นไว้ก็คือการทำ asset allocation นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอืม
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะทางเว็บไซต์ของ Money Channel ดับเบิลยู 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 ดอท money channel ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเข้าไปที่ YouTube พิมพ์คำว่า KKP Focus นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ